ครับก็ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ วันที่ผ่านมาก็สองตัวบนตรง นะครับ ก็ตามเป้า นะครับก็ แต่สามตัวบนผมไม่ได้นะครับได้แต่สองตัวสองตัวตรงนะครับสองตัวบนตรงก็ ใช้สเต็ปเดียวกับงวดที่ผ่านมานะครับ สเต็ปเดียวกันก็ใช้วิธีการเดียวกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมาเหมือนอีกไหม นะครับงวดที่แล้วก็หกหนึ่งนะครับ หกหนึ่งก็เข้า ถ้าท่านได้ติดตาม ใน Facebook หรือว่าติดตามในใน ใน เฟซในบุ๊กใน YouTube ของผมนะครับท่านก็จะ เข้าใจนะท่านก็จะเห็นว่าชุด ชุดเต็มที่ผมได้ลงไว้ตั้งแต่ต้นๆนะครับตั้งแต่ต้นๆคลิป ตั้งแต่ต้นๆหวยออกวันหนึ่งผมก็ได้ลงไว้ นะครับ ท่านลอง ก็ไป ดูนะครับ คลิปต้นๆที่ผมได้ลงไว้ <coughs> ก็สำหรับวันนี้ก็ตามที่เห็นในจอเลยนะครับ ผมก็ได้ทำไว้ตามสเต็ปเดิมๆ ส่วนวิธีการคิด ผมก็มีสูตร นะครับมีสูตรที่สำหรับการตั้งสูตรว่า จะจับยังไงจะทำยังไงแต่มันลึกลับและมันซับซ้อนมากกว่าสูตรที่ คนทั่วๆไปก็คิดกันเพราะว่าคนทั่วไปก็คิดกันก็ก็คิดแบบระยะสั้นนะครับแต่ก็ผมเป็นสูตรระยะยาวโดยใช้หลักคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ของความเป็นไปได้ที่ ที่เลขมันจะมาในลักษณะแบบนี้ ดังนั้นผม อธิบายสูตรอธิบายลำบาก นะครับต้องเข้ามาดู ต้องเข้ามาศึกษาถึงจะเข้าใจว่าสูตร มีที่มาที่ไปยังไงนะครับ เพราะว่าผมจะบอก บอกยังไงเพราะว่ามันต้องใช้ตัวลักษณะการรันและจับนะครับ รันเลข แล้วก็จับออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าเลข ในชุดไหนควรจะจับกับชุดไหน ผมไม่สามารถลงเป็นสูตรได้ ก็ วิธีการคิดหรือ mindset แต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับพวกครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เขาคิดกัน เขาก็ เขาก็มีลีลาหรือมีเทคนิคของเขานะครับแต่ของผมมันก็คือ มันมีลักษณะการ เอาเลข เป็นเปอร์เซ็นต์คือหมายถึงว่ามีเก้าสิบแปดนะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลขในชุดนั้นน่ะที่มี เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะสามชุด แล้วผมจะใช้เลขสอง คือหมายถึงว่าใช้เลขสองสูตรชนกัน กับสามสูตรชนกันคือถ้าเลขชนสองในสามว่างั้นเถอะ เลขชนสองในสามผมถึงจะเอาเลขชุดนั้นน่ะมาจับนะครับ งั้นมันถึงลำบากก็ไม่รู้จะลงยังไงนะ ว่าจะลงเป็นวิธีการคิดแต่มันมันมันยาก นะครับแต่เลขที่เราใช้เปอร์เซ็นต์ในการจับออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างที่เห็นอยู่ในจอนี่นะครับ นี่คือเลข สำหรับสองตัวบนนะครับ มีชุดโต๊ดคือหมายถึงว่าจะกลับข้างบนก็ได้นะครับกลับ กลับไปเลยก็ได้นะครับ แต้มดับงวดนี้คือดับแปดกับศูนย์นะครับดับแต้มแปดแต้มศูนย์สำหรับสิบหน่วยบนนะครับ <coughs> ก็ อันน่ะที่เห็นอยู่ก็ตั้งก็กลับเอาไอ้ส่วนชุดล่างคือชุดตรงนะครับปักหลักคือหมายถึงว่าผมมีหลักสิบกับหลักหน่วยอยู่ผมก็ปักหลักเอา นะครับ ปักหลักเอาแต่ถ้าใครไม่อยากปักหลักง่ายๆก็คือกลับนะครับจากชุดเต็มข้างบนนะครับ สองสี่หก สองสี่หกแปดเก้าชุดนะครับจริงๆมันสิบชุดแต่ แต้มศูนย์น่ะมันเป็นแต้มดับผมก็เลยต้องตัดออกนะครับ แต่ท่านจะเล่นก็ได้นะครับก็ว่าดับแค่ศูนย์กับแปด <coughs> ก็คือดับตัวเดียวก็คือดับเลขแต้มศูนย์นะครับแปดสองดับ ก็ตามที่ผมบอก นะครับถ้าท่านอยากได้ตังค์หมายถึงว่าท่านเล่นแล้วมันมีกำไรทุกงวดท่านต้องเล่นตามที่ผมบอกนะครับอย่าไปคิดว่าท่านจะต้องเอาเลขตัวเดียวแทงมันไม่มันยากครับมันถูกยาก ให้ท่านเล่นตามนี้ นะครับก็ถ้าเป็นตัวชุดตรงก็กี่ชุดนะครับสาม ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบหนึ่งสิบสองสิบสามสิบสี่นะครับสิบสี่ชุดสิบสี่ตัวตรงแต่ที่ผมวงไว้น่ะ อันนี้คือชุดเด่นนะครับที่ผมวงไว้ก็คือสอง สี่ หกชุดนะครับ ที่ผมวงไว้นะหกชุดนะครับอันนี้คือชุดเด่นนะครับ เนี่ย ที่ผมวงไว้เนี่ยชุดเด่นนะครับ ตัวเนี้ยชุดเด่นนะครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปดชุดนะครับ อันนี้คือวงไว้ในชุดเด่นนะครับ ส่วนพวกนี้ก็คือตัวรองนะครับ เนี่ยตัวรอง เนี่ยท่านจะกลับข้างบนก็ได้นะครับกลับเอา ไม่ต้องปักหลักอย่างที่ผมทำก็ได้ท่านจะกลับก็ได้อันนี้การันตีนะครับร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์เลขชุดเนี้ยผมมั่นใจแล้วว่ามันต้องมาแบบนี้ ตามนี้นะครับก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ จะแชร์ก็ได้นะครับ กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับกดติดตามไว้ ท่านใดที่ มีเจตนาดีนะครับก็ขอให้รวยนะครับขอให้มีดวงตาจับเลขให้ได้ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ